ถูกหวยสิครับพี่น้องจะรออะไรล่ะครับ ทำคลิป YouTube จนได้ดีนะครับ ถูกหวยเลยครับ ซื้อมาสองใบนะครับ สี่สองกับสองสี่นะครับ มาดูแรงบันดาลใจกันนะครับว่า ทำไมถึงดลใจให้ซื้อเลขนี้นะครับ มาดูกันนี่ เพราะคลิปนี้นี่เองนะครับที่ผมทำเมื่อวันที่ สิบห้า นะครับ ทำไว้เมื่อวานนี้นะครับ เห็นไหมครับ เลขที่โต๊ะ ยี่สิบสี่ ครับ ข้าวกลางวันนะครับ คลิปข้าวกลางวัน ต้มเล้งข้าวเปล่านะครับ ดูอีกทีนะครับ วันที่ สิบหก สิงหา สองห้าหกห้า นะครับ เลขท้าย สี่สอง นะครับ แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าทำไมถึงซื้อเลขนี้นะครับ มันก็มาจาก คลิปที่ผมทำ เล้งข้าวเปล่าในวันนั้นนะครับ เออ ลองไปดูได้เลยนะครับ คลิปวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เมื่อวานนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ จะเห็นว่า คลิปอื่นๆเนี่ยยอดวิวจะสู้คลิปนั้นไม่ได้เลย คลิปนั้นเนี่ยผมลงไปเนี่ย ไม่กี่ชั่วโมงเองพันวิวเลยนะครับ ผมตกใจมาก มันเลย ทำให้ผมเนี่ย เข้าไปดูว่าเอ๊ะเพราะอะไรนะทำไมทำไมคนดูเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็เลยมาคิดว่าเออเดี๋ยวหวยจะออกแล้ว เราก็อยากมีทุนมาซื้อวัสดุอุปกรณ์ทำ YouTube อ่าก็เลย ปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เลยนะครับ ไม่เคยไม่เคยซื้อเลย นานมากเป็นน่าจะ สองปีสามปีแล้ว ปกติซื้อที่ไรก็ซื้อแต่แต่ลอตเตอรี่รัฐบาลนะครับ แล้วก็ สองตัวเนี่ยรางวัลเท่าไหร่ล่ะ โอ้โห ได้ตั้ง สองพัน บาทนะครับ โอ้โห ได้ตั้ง สองพัน สบายแล้วเราทีนี้ ก็นี่แหละครับ ขอย้ำก่อนนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอย้ำเลย ปกติเนี่ย เวลาถ้าเรื่องซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ย จะบอก คนรอบตัวหมดเลยบอกว่า การที่คนเราจะถูกหวยเนี่ย มันจะต้องมีดวงจริงๆนะครับ ผม ผม ผมเชื่ออย่างนั้น มันต้องมีดวงจริงๆเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าซื้อทุกงวด ทุกงวด ทุกงวดก็ไม่ใช่ เท่าที่ดูเราดูข่าวที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเนี่ย บางทีเนี่ยคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยถ้าเราไปเจาะลึกแล้วสังเกตดูจริงๆเนี่ย มันจะมาจากเช่นว่า มีคนขายลอตเตอรี่แล้วเหลือใบเดียวแล้วเดินมาขอช่วยซื้อหน่อยใบเดียวอะไรแบบนี้นะครับมันถึงจะนั่นแหละครับมันถึงจะถูกรางวัลนะครับมันจะมีอะไรบันดาลใจสักอย่างหนึ่ง ให้เราอ่ะอยากซื้อ อย่างกรณีนี้ก็เหมือนกัน ผมปกติผมผมเนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่มาบันดาลใจเลยเนี่ยก็จะเฉยๆงวดนั้นก็ไม่ซื้อก็จะเป็นอย่างนี้เพราะเชื่อว่า ถ้าเราจะถูกถ้าดวงเราจะถูกนะครับมันจะมีอะไรมาสังหรณ์ใจเราเองนะครับอย่างกรณีเนี้ย เพราะคลิปนั้นเนี่ยคลิปต้มเล้งข้าวเปล่าอันนั้นเมื่อวานเนี่ย ยอดวิวมันเยอะผิดปกติเลย เราก็เลยเอาตรงนั้นอะมามาลองซื้อดูพูดง่ายๆเราก็ลองเราก็ต้องมันก็มีเรื่องดวงด้วยเนาะเราก็ต้องลองซื้อนะครับ นั่นแหละครับ เป็นเหตุให้ทำทำให้ซื้อ หวยในครั้งนี้นะครับซื้อลอตเตอรี่ในครั้งนี้นะครับ ก็ นี่แหละครับเล่าที่มาที่ไป ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ลุงทุกท่าน ที่เข้ามา ดูนะครับ ขอกำลังใจนะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับผมและผมก็จะทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับตลอดไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ